สวัสดีค่ะ ทุกๆคนจ้า วันนี้มากินตำหมักกล้วยสีกต้นประแดกใหญ่ๆจ้า พี่น้องมาเลยจ้า ลงมือเลยจ้าสาวแอนอืมไอบ่ไอบ่ยังเป็นปอบเด้อ
แกกินอะไรก็
อื ม
จับจัด
เด็กเป็นปอบแล้วฮะว่าอายนะ
สีกต้นจ้า อือหืออืมเป็นปอบละไผ่ไอเป็นปอบ
เขาว่าบ่บ่ไอพุ่นจ้า
บะอืมสาวแรกวันนี้พักขะแยงบ่
บ่เงินก็บ่ได้ปลูกว่าสิแงง
ก็มันหนัก
อืม
เป็นอย่างบ่ซื้อมา
อืมนัวไปแดกเนาะ
นัวปลาแดกหรือนัวแป้งนัว
นัวไปละ
ยานดอกนัว
สีกจ้าสีกจ้ะ
ยังบ่เห็น
มาเลยจ้าพี่น้อง
เข้าด้านหลัง
ที่ให้กันกินนั่นแหละ
อืมคนบางงามจะเอากินปลาแดกบะ
ไผงาม
อืมสั่งอีกอะนะอืมตายละมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อนี่
ย้ายเข้าไป
นั่งเลย
อืม โจพี่น้องกันซัวขอบคุณจ้ามื้อนี้อืมนอกกัน
ตามเส้นข้าวเปียก
ตำเส้น
บะ
พักกันตรง
แม่น
เลย
พักกันตรงรั้ว
อะไรจะไปเข้าห้องน้ำเหรอ
อย่าเอินเด้อ อย่าเอิน
อืม
อย่าเอินนั่งเลย
จะไปห้องน้ำเหรอ
แซ่บขนาดพี่น้อง
นั่ง
ไปห้องน้ำเหรอ
ตู้นั่งตู้
ไม่ นั่งอะไร
เออจานมาแบ่งให้ไว้แน่
อืม
จะเอาไว้ที่หลังเลย
อันนี้ละซื้อเอาบอกมื้อนั้นคือว่าเก็บอยู่สิได้
ยายเราให้
เพื่อมานะ
อันนี้พักกันตรงรั้ว
เพราะว่าจะซื้อสองหกอะ
อืมเป็นบทแซ่บหลาย
แล้วนางกินเติมไปเด็ก
กระปูก็มีแล้วจ้ากระปู อยู่ทงหน้านะบริเวณอยู่ตลาด อืม
ไปจับเอามาคืนบัก
อืม
อะไรตามเส้น
ซักยังไงกลวยนะ
ยังไม่ลอง
โอ้
อืม
ซีอาซีอาไปซื้อ
เอาเบิ่งดู
ยังไม่ลองเลยสาวไก่
อืม
เอาที่รัก
เอาอีก
อันเด็ก
เอาอีก
ต่อปะเอาแล้ว
ตายแล้วคุณงามสั่งมากินคือตาหน้า
เสียดายครับ อันมาเพื่อนเนาะ
มาค่ะ ทุกคนมาค่ะ
ฝั่งนู้นทำอะไรเราตั้งใจ
กูไม่กล้วยเลยนะ
อ่าข่อยบ่ได้เป็นก็
เป็นอย่างนี้
บอกว่ามากล้วยยังวะเอ้า
ข่อยบ่ได้จับ
จะเป็นปอก
แต่หน้ามาเถอะ
คนงามเป็นสาวไก่ยังสิกันเนาะ
เป็นหน้าไปเลย
เอาหนังงามเพิ่นเลย
อืม
เพิ่นหน้าอ้วนก็อ้วนนะดำก็ดำ
อืม
ซื้อใส่เกินมาทาน
ตีนค่ะนะโอ้ยแบบตีนยาวเนาะ
อืม
แต่หน้าเขานินทาเจ้า เกือบเกือบซื้อห้านใดเขาถามฮะอืมว่าแล้วจบแต่หน้าเจ้า
เกือบซื้ออยู่ร้านเสียงทิพย์
เราเลย นินทาคน
ที่บ่ได้ขายเกิบ
นินทากับเจ้ากับเจ้าก็นั่งอยู่เนี่ย
ไอโฟน ไอโฟนสิบเอ็ดถ่าย
เกือบไปคนเนาะ
อืม
อืม
แม่ก็อยากมีตู้มีบ่ค่ะ
ยอดกระถินอืม
อะไรตอนเส้น
เรื่องของคนนี้
ได้ว่าสาว
นะครับ
ไงตาเขาซะ
อืม
มันบ่เล้าใจเด้อแท้เจ้ามันต้องเอาช้อน
เอาผักเอาหลัก
อ
โอ้โหเบิ่งเด้อถ้าทางนี้ย่อคอเบิ่งบ่โอ้ย
ืม
คือน้องเตยล่ะ น้องเตย
ดูดก๊อกก๊อก
อืม
ตอนจับพี่น้องตอนปลาแดกปลาแดกพี่น้องเลยอืม
เราดีขนาด
กินเติมประเด็กเด็กก็หยิบโดนัทแล้วก็นางจับจับ
มันแซ่บ
ยุติบาท
นั่งขากระปู
เอาละ
เสียบเข้าไปเงือกอือหือเห็นอยู่บ่อื้อหือกินหัวปลาแดกจังตายาน
ความนวลเนี่ย
เป็นตาหน่ายเนาะสาว
คนงามสั่งกินกระดอกกระเดียนอะกินแบบนี้พี่น้องแล้วมันจะงาม อืมกระปูเป็นโตเลยอื้อหือโอเคพี่น้อง ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ